พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำคณะพร้อมโมบายทีม ลงพื้นที่บริเวณคลองบางประมุง ตำบลตะเคียนเลื่อน และคลองตะแวน ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ทำให้ระดับน้ำในคลองและแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำจากคลองบางประมุงไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาได้น้อย โดยสำรวจจากเส้นทางคลองบางประมุง จนถึงสะพานคลองบางประมุง หรือสะพานมอญ ต่อจากนั้นมาลงเรือที่สะพานคลองตะแวน ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง โดยสำรวจจากเส้นทางคลองตะแวน จนถึงจุดเชื่อมต่อคลองตะแวนกับคลองบางประมุง ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ มีความห่วงใยประชาชนที่ถูกน้ำท่วม และผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหาย จึงออกสำรวจเส้นทางเพื่อศึกษาทางน้ำ รวมทั้งหาทางแก้ไขปัญหา ให้น้ำสามารถระบายลงสู่แม่น้ำปิง และแม่น้ำเจ้าพระยาได้สะดวกขึ้น เร็วขึ้น เพื่อลดการท่วมขัง อันเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และลดความเสียหายได้อย่างมหาศาลอีกทางหนึ่ง พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ กล่าวในที่
เราเอาน้ำไอ้คลองม่วงอ่ะ ก็คือน้ำจากแม่วงนั่นแหละ
ครับ
เอาเนาะนั้นมาลงนี่ มันก็จะเป็นทางลัดลงได้ไว ไอ้ท่าขนมจีนก็จะเบาลง น้ำไปท่าขนมจีนจะลดลง แล้วเราก็ต้องหาทางระบายท่าขนมจีนลงแม่น้ำปิงอีกท่อนหนึ่ง ไอ้ตรงนี้มันก็จะเบา นึกออกไหม เป็นที่เก็บผักตบไป แล้วก็ไปทำอีกประตูหนึ่ง
ครับ
ไปทำอีกประตูหนึ่งเพื่อที่จะกักน้ำขึ้นไปจนถึง นว.ตก
ครับ
คือให้ไปถึงประตูไอ้ฟิชชิ่งพาร์คอะ และไอ้ฟิชชิ่งพาร์คก็กัก ใช่ไหม ไปจนถึงฝายของ
ไปทีละส่วน
ไปจนถึงฝายของพี่หลองอะ วัดไตร แล้วฝายพี่หลองวัดไตรมันก็จะกักน้ำไปจนถึงประตูของไอ้หนอ
ฝั่งนี้อำเภอเมืองครับ
นั่นน่ะสิ เอาแค่ว่าจะลอกไอ้คลองเนี้ยก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะมันไม่มีตลิ่ง
มันไม่มีค่ะ มันไม่มีคันให้เครื่องจักรเดินได้
ก็แค่จะไปดูมันยังไปไม่ได้ น้ำลดก็ยังไม่รู้จะไปยังไง ไปได้บางท่อน
ทางมันรวมนี่หมดเลย
รวมนี่หมด
สุดท้ายไปเป็นปากขวดอยู่ที่
มหาศาลเลยนะครับ
ลงบางบ่อที่เดียว
ครับ
มันลงบางบ่อที่เดียวอย่างนี้มันก็
ที่ล้นสปริงเวย์เลยไปทางนู้น
ครับ ใช่